สถานการณ์การแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นเลยนะครับมาอัปเดตกันในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันหน่อยตอนนี้มีรายงานอย่างเป็นทางการแพร่ระบาดอย่างน้อยสามเขตแล้วนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็คือเขตบางขุนเทียนเขตบางบอนแล้วก็เขตทุ่งครุครับผู้ว่าชัชชาติก็เลยเปิดแนวทางในการรับมือกับปัญหาและการเยียวยานะครับผู้ที่ได้รับผลกระทบสามแนวทางสามข้อด้วยกันก็คือเร่งกำจัดปลาหมอคางดำออกจากแหล่งน้ำและนำปลาหมอคางดำที่กำจัดนั้นมาสร้างมูลค่าเพิ่มและข้อสุดท้ายก็คือหาแนวร่วมโดยประสานกับภาคส่วนต่างๆและชวนประชาชนครับทำเมนูจากปลาหมอคางดำนั่นเองครับแล้วก็มีข้อมูลนะครับฝากเน้นย้ำไปยังเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาครับก็ให้มีการกรองน้ำโดยใช้ตะข่ายกรองน้ำก่อนนำน้ำเข้าบ่อเลี้ยงปลาครับเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกปลาหมอคางดำแล้วก็ไข่ปลาเนี่ยเข้าไปในบ่อของท่านครับหากเข้าบ่อแล้วให้มีการวิทน้ำออกแล้วก็พักบ่อเพื่อทำการกำจัดไข่แล้วก็ลูกปลาหมอคางดำก่อนจะมีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำต่อไปนะครับนอกจากนี้ใครที่กำลังมองหาอาชีพนะครับเขาก็มีในส่วนของเจ้าหน้าที่ออกไปให้ความรู้นะครับแล้วก็สอนเรื่องของการแปรรูปปลาหมอคางดำเป็นเมนูต่างๆอย่างเช่นปั้นสิบไส้ปลาหรือว่าปลาแดดเดียวเป็นต้นนะครับโดยเฉพาะในสามเขตที่พบการแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ครับก็คือเขตบางขุนเทียนเขตบางบอนแล้วก็เขตทุ่งครุพร้อมกับติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ